วันนี้จะทำมาม่าที่เขากำลังฮิตกันใน TikTok อะ Toomba Spicy and Creamy เครื่องปรุงรสเผ็ดและซอสครีมชนิดแห้งห่อละ ห้าสิบห้า บาท <laughs> มี สามห่อพอดี มันจะเป็นคอมโบมีเบคอน มีกิมจิ แล้วก็ไข่กุ้ง เอาให้ครบ เคยเห็นมันอยู่ตรงนี้อ่ะ เอ้ย มันอยู่ตรงนั้น นี่ เบคอนย่างรสพริกไทยดำ สี่สิบเจ็ด บาท โอ้ my god อะกิมจิ ที่นี่มีของอันนี้ด้วย บีบีโก ยี่สิบเก้า บาท เหลือไข่กุ้ง ไข่กุ้งก็หนึ่งถ้วยก็พอ ไปจ่ายตังค์ก่อน พี่อย่าไปจ่ายตังค์ก่อน สรุปซื้อของไปทั้งหมด สามร้อยห้า บาท สามห่อ Shinramyuntoomba ให้เส้นมันนิ่มๆหน่อย จะได้อร่อยอร่อย โอ้ เป็นสีขาว ส่วนอันนี้เป็นซอส หอม แต่ว่ากลิ่นไม่เหมือนบูดักอะกลิ่นไม่เหมือนกันนะ เบคอนย่างอันนี้จริงๆเอาไปเวฟได้เลย แต่ว่าอยากเอามาย่างมากกว่า ใส่ไข่กุ้งลงไปเลย ทำไมไข่กุ้งเยอะอย่างนี้อะคะเนี่ย ปิดท้ายด้วยกิมจิ เจออย่างนี้ค่อยไม่รักก็บ้าแล้ว กินกับกิมจิด้วยสิแม่
ใช่ไหม
คอมโบอ่ะอร่อย แต่ว่าหนูคิดว่าหนูจะชอบมาม่ารสอื่นมากกว่า ถ้าเอาไปกินเป็นแบบจาจังหรือเป็นตัวบูดักสีชมพูอะไรอย่างนี้ก็น่าจะเข้าเนาะ อร่อยค่ะ